สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรานะครับอยู่ที่ DIY เกษตรฟู้ดฟิลนะครับหรือเกษตรปลอดภัยทำง่ายด้วยตัวคุณเอง วันนี้เราจะพามานะครับพ่นน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรมหัศจรรย์หรือสูตรของครูสะเอ็มนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้ปุ๋ยเคมีราคาแพงนะครับนั้นต้องทดลองใช้สูตรของครูสะเอ็มนะครับว่าจะเพิ่มการแตกกอให้กับนาข้าวนี่เพิ่งปักดำไปวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับสองห้าหกห้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆก็ เราจะพ่นน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรมหัศจรรย์นะครับ ทุก สิบห้า วัน หลังจากที่เราปักดำได้ครบหนึ่งเดือนก็จะพ่นไปเรื่อยทุก สิบห้า วัน อ่าอย่างแรกก็อยากจะแนะนำส่วนผสมของ อ่าน้ำหมักสูตรมหัศจรรย์ก่อนนะครับเผื่อบางท่านที่อาจจะยังยังไม่เคยได้เราจะลองใช้อันนี้เป็นน้ำหมักสูตรมหัศจรรย์ที่เราหมักนะครับ อันนี้หมักได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับเดือนกว่าก็หมักหมักไว้ที่ทุ่งนานี่แหละ นะครับนี่ก็จะมีถังถังหมัก นะครับขนาดผมใช้ถังหมักขนาดร้อยลิตรนะครับแล้วก็อันนี้หมักครบ เราเอามาเพียงแค่หมักครบประมาณประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เอามาเอามาประมาณร้อยห้าร้อยซีซี เนื่องจากว่าปกติเราใช้หนึ่งหนึ่งต่อสี่สิบ นะครับหนึ่งต่อสี่สิบหมายความว่าน้ำหมักหนึ่งลิตรใช้น้ำสี่สิบลิตรแต่ว่าถังนี้มันยี่สิบลิตรก็ใช้น้ำแค่ห้าร้อย ห้าร้อยซีซีน้ำหมักห้าร้อยซีซีนะครับ ทีนี้ส่วนผสม ก็จะมีซูเปอร์เอ็ม นี่นะครับซูเปอร์เอ็มจุลินทรีย์ผงหนึ่งถุง นะครับอันนี้ถ้าถ้าต่อถ้าต่อน้ำหมักสองร้อยลิตรนะครับ ห้าร้อยลิตรก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะครับหรือครึ่งกิโล แล้วก็ อี เอ็ม อ่า อี เอ็ม คิว ซี นะครับ หนึ่งลิตรถ้าน้ำเราร้อยก็ใช้นะครับใช้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งลิตรแล้วก็จะมีปุ๋ยทุ่งเศรษฐี ปุ๋ยทุ่งเศรษฐีนะครับ ใช้สามกิโล ถ้าสมมติว่าถังเราร้อยลิตรก็ใช้โลครึ่งนะครับลดลงแล้วก็จะมีเกลือสามกิโลนะครับเกลือสินเธาว์หรือเกลือทะเลก็ได้อันนี้คือส่วนผสมของสูตรน้ำหมักสูตรมหัศจรรย์ ตอนนี้ก็มีการทดลองเอาไปใช้ใน ยางพาราเอาไปใช้ในนาข้าวแล้วก็นะครับสวนทุเรียนก็มีการนำไปใช้ วันนี้เราจะพาท่านมาทดลองนะครับอีกอีกปีหนึ่งหลังจากที่ปีที่แล้วเราใช้แล้วก็ค่อนข้างจะได้ผล ก็ตอนนี้เราเราจะเริ่มตั้งแต่เราปักดำนาข้าวได้หนึ่งเดือนอันนี้ถือว่าเดือนกว่านะครับก็เดือนประมาณ สี่ห้า วันเนื่องจากเราปักดำวันที่สิบแปดตอนนี้ข้าวก็เริ่มเขียวแต่ว่าหลักการนะครับถ้าเราจะทำนาอินทรีย์นะครับก็คือก่อนที่เราจะนะครับจะไถกบ จะไถครั้งแรกเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่เป็นขี้ไก่แกบเป็นขี้ไก่เนื้อ ใส่นะครับตอนนี้เราที่เราประมาณสองไร่อ่าผมใช้ ไร่ละยี่สิบกระสอบตอนนี้เราใช้ไปสี่สิบกระสอบนะครับหลังจากที่โรยเสร็จก็ก็ไถกบ หลังจากที่เราปักดำได้หนึ่งเดือนก็จะมีการพ่นน้ำหมักนะครับ ก็เดี๋ยวจะ สาธิตการพ่นนะครับ ก็พ่นไปจนทั่วนะครับไม่มี เอ่อ ก็ใส่น้ำลงไปก่อนนะครับใส่น้ำให้เต็ม ถังขนาดอันนี้เป็นถังขนาดยี่สิบลิตร อ่าเราจะเติมน้ำลงไปนะครับ น้ำอะไรนะครับน้ำในคลองน้ำอะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นน้ำที่ อ่าค่อนข้างจะนะครับสะอาดนะครับ ไม่มีที่ตะกอนเพราะเดี๋ยวจะอุดตันหอพ่นของเรานะครับแต่ตรงนี้ก็ก็ควรจะมีไอ้ตัวกรองอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาจะมีตัวกรองนะครับ การเศษต่างๆเข้าไปอุดตัน หัวพ่นของเรา อ่าหลังจากนั้นเราก็ เติมน้ำหมัก สูตรมหัศจรรย์ เข้าไปนะครับ น้ำหมักที่ดีก็คือก็จะมี นะครับกลิ่นออกหอมๆกลิ่นน้ำหมักนะครับไม่ไม่เหม็นนะครับ ก็เติมลงไป ห้าร้อยซีซีนะครับเพราะว่าถังเราแค่ ยี่สิบลิตร นะครับ อ่าแล้วก็ปิดฝา หลังจากนั้นก็ก็นำไป อ่าพ่นเดี๋ยวทดสอบเครื่องก่อนนะครับ อ่าโอเคได้ผลนะครับ อันนี้นะครับถือว่าเป็นน้ำหมัก อ่า อี เอ็ม สูตรมหัศจรรย์นะครับที่เราผสมเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะนำไป หมักได้นะครับ เดี๋ยวผมสะพายก่อน วิธีการพ่นนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับเราก็ อ่ะใส่ยังไง เราก็พ่นใส่ใส่ใบให้ทั่วนะครับให้ทั่วอย่างนี้นะครับ พ่นใส่ใบข้าว ก็เดินพ่นไปเรื่อยๆนะครับจนทั่วแปลงนะครับ ก็ไร่หนึ่งเนี่ยใช้ประมาณสัก สามถังนะครับสามสี่ถังนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นการให้ปุ๋ยถือว่าเป็นการให้ปุ๋ยทางใบ นะครับส่วนมากผมก็จะพ่นช่วงเช้าหรือเย็นอย่างนี้นะครับ ก็ตามเวลาที่มี นะครับแล้วก็ช่วงกลางวันแดดมันร้อนเนาะ ก็พ่นไปอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเราจะต้องพ่นทุกสิบห้าวัน สิบห้าวันก็พ่นทีสิบห้าวันก็พ่นทีนะครับ จนกว่าข้าวเราจะนะครับตั้งท้อง ออกรวงนะครับก็ก็หยุดนะครับไม่ต้องพ่นแล้วพอแล้วนะครับก็เพียงพอนะครับ อันนี้คือนะครับวิธีการใช้ของผมนะครับในการใช้น้ำหมักสูตรมหัศจรรย์ของครูสะเอ็ม ในการเพิ่มการแตกกอนะครับ ให้กับนาข้าวนะครับเนื่องจากเรา เอ่อ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ใช้ก็น้อยมากเราอันนี้เราใช้แค่นี้แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่เท่านั้นเอง นะครับก็ข้าวก็เขียวดีนะครับเขียวงามดีครับ นะครับ ปีนี้ดีคือไม่มีหญ้าด้วยนะครับ ท่านผู้ชมก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับวิธีการนี้นะครับ นอกจากพ่นยางพาราแล้วก็เอามาพ่น นาข้าวได้หรือบางคนเอาไปใช้กับ สวนทุเรียนนะครับสวนอ้อย นะครับก็เอาไปทดลองใช้ดู สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า นอกจากว่าเรา ใช้เพิ่ม นะครับผลผลิตนะครับเพิ่มการแตกกอแล้วเนี่ยการทำให้นาเราเนี่ยที่นี่ทำโคกหนองนานะครับ ทำโคกหนองนาเนี่ยทำให้โคกหนองนาของเราไม่มียุงเนื่องจากหลายคนก็พิสูจน์แล้วว่าสวนยางพาราเนี่ยนะครับเวลาใช้น้ำหมักตรงนี้แล้วเนี่ยไม่มียุงฉะนั้นที่นี่ก็จะเป็นการพิสูจน์ไปในตัวว่าถ้าเราพ่นนี้เนี่ยยุงจะมีไหมนะครับแต่ว่าที่ทำมาปีหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าค่อนข้างจะได้ผลนะครับเราก็ทดลองกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ